สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคต้นกระดานในหมากรุกสากลนะครับ เทคนิคต้นกระดานหรือเทคนิคการเปิดหมากในหมากรุกสากล มีอยู่หลักๆสามข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งให้รีบยึด center center หมายถึงสี่ตากลางกระดานนี้นะครับ ถ้าเรานำตัวหมากวางใน center แล้วตัวหมากของเราจะมีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ข้อที่สองให้รีบนำตัวหมากออกมาใช้งาน ตัวหมากก็หมายถึงตัวหมากในแถวล่างสุดทั้งหมดนะครับ ยกเว้นยกเว้นคิง ถ้าเรารีบนำตัวหมากมาใช้งานแล้ว หมากของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็จะทำให้บุกคู่ต่อสู้ได้ง่ายขึ้น ข้อที่สามให้รีบเข้าป้อม บางครั้งถ้าเกิดเรานำคิงไว้ตรงกลางกระดานนานเกินไปก็อาจจะทำให้ถูกคู่ต่อสู้บุกคิงเราได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรรีบเข้าป้อมเพื่อความปลอดภัยของคิง สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำตัวอย่างการเดินหมากที่ดีสำหรับสีขาวนะครับ ในช่วงต้นกระดาน ในเกมนะครับ ฝ่ายขาวเป็นฝ่ายที่เดินก่อน ก็ฝ่ายขาวก็มักจะเดินพรไปที่ อี สี่ เพื่อยึด center นะครับ ที่ตา ดี ห้า แล้วก็เปิดทางให้บิชอปกับควีนออกมาใช้งานได้ สมมุติสีดำเล่น เอ ห้า นะครับ สมมุติสีดำไม่ยอมทำการทำตามเทคนิคการเปิดหมาก สีดำไม่ยึด center ขาวก็จะยึด center ต่อนะครับด้วยแต้ม ดี สี่ สมมุติดำเล่น เอช ห้า แบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปของสีขาวนะครับ ก็คือการรีบนำตัวหมากออกมาใช้งาน เพราะฉะนั้นขาวจึงขึ้น knight ที่ เอฟ สาม สมมุติดำเล่น knight มา เอ หก ก็เป็นตาที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่า knight ตัวนี้ไม่ได้ยึด center ขาวก็จะพัฒนาตัวหมากต่อนะครับ นำบิชอปมาวางไว้ที่ ซี สี่ ดำเล่นม้า เอช หก ทีนี้ขั้นตอนต่อไปของสีขาวนะครับ เราควรรีบเข้าป้อมให้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นสีขาวเข้าป้อม เป็นแต้มที่ดีนะครับ เพื่อนำคิงไปเก็บในที่ปลอดภัย แล้วก็ทำให้รุกเราใช้งานง่ายขึ้น สมมุติดำเล่น ดำเล่น จี หก ขาวก็จะขึ้นหมากที่เหลือให้หมดนะครับ ขึ้นไนท์ ซี สาม ดำเล่น บี หก ขาวก็จะนำบิชอปมาขึ้นนะครับ ที่ เอฟ สี่ สมมติดำเล่นบิชอป บี เจ็ด ไม่ว่าดำจะเล่นอะไรอะไรก็ตามนะครับ เราก็จะพัฒนาตัวหมากให้หมดก็ ตอนนี้เราพัฒนาม้ากับบิชอปครบทุกตัวแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพัฒนาควีนแล้วก็รุกให้หมดนะครับ สีขาวก็อาจจะเดินควีนขึ้นมาตา อี สอง หรือตา ดี สอง ก็ได้นะครับ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ สมมุติดำไม่ทำอะไรครับ เดินบิชอปมา จี เจ็ด ขาวก็จะขึ้นเรือ เอฟ อี หนึ่ง นะครับ นำเรือออกมาใช้งาน ถ้าดำยังรอเช่นเลื่อนเรือ เอ เจ็ด ขาวก็จะนำตัวหมากตัวสุดท้ายออกมาใช้งานนะครับ ด้วยรุก เอ ดี หนึ่ง คราวนี้ก็จะเห็นว่าตัวหมากทุกตัวของขาวได้ขึ้นมาทำงานหมดแล้วนะครับ ก็ในตาถัดไปขาวก็อาจจะพยายามโจมตีตำแหน่งคิงดำนะครับ อาจจะเป็นแต้ม ดี ห้า อี ห้า หรือว่าไนท์ จี ห้า โจมตีเบี้ย เอฟ เจ็ด ก็เป็นไปได้นะครับ สรุปนะครับ เทคนิคต้นกระดานในหมากรุกสากล ข้อที่หนึ่ง ให้รีบยึด center ข้อที่สอง ให้รีบนำตัวหมากออกมาใช้งาน ข้อที่สาม ให้รีบเข้าป้อม ก็ถ้าทำตามเทคนิคนี้เราก็จะไม่แพ้คู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายๆแล้วครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ